นี่เราบอก <laughs> เป็นยังไงแล้วสบายบุดีว่า
แต่แล้วว่า
แม่แม่ ดู น่าแบกอ่ะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย power bank เนี่ยเอาไปเยอะๆก็ดีนะ เพราะว่า เวลาเข้าไปเนี่ยกลัวว่าแบตจะหมดนี่ถ้าแบตหมด ไม่มีอะไรให้บันทึก power bank แล้วก็ memory card สำคัญมากๆเลยนะพี่ใช่เขาบอกว่าจะได้กลับไปหมู่บ้าน ไม่รู้ว่ากลับไปหรือว่าไปเที่ยวนะ เขาไม่ได้ทำผิดกฎอะไรแต่อย่างใดนะครับพี่ๆ แล้วก็น้องจันสว่างก็บอกผมด้วยเหมือนกันนะว่า อีกไม่นานก็ได้กลับไปในหมู่บ้านแล้วนะ กลับไปอยู่ในเมืองลับแลไม่ก็เมืองบางบท เออเทศนาที่ว่า อ่า อ่า
เนี่ยที่อะไรพี่หมอ
เออ
ตามแล้วว่า
แม่แม่ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับอยู่กับผมช่องแบกเป้ล่าผีนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยไปหาน้องดาวยิ้มน้องจันสว่างนะไม่รู้ว่าพวกพวกเขาทั้งสองท่านเนี่ยออกมาให้เราเห็นอีกหรือเปล่าแต่ว่า น้องสาวซึ่งเป็นน้องสาวผมเองแต่ว่าเป็นพี่ชาเออเป็นพี่สาวของน้องดาวยิ้มกับน้องจันสว่างนะครับเขาบอกว่าเขาจะไม่ออกมาอีกแล้วแต่ว่าคำพูดสุดท้ายที่เขาจะ อ่ามาส่งผมเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวไว้เจอกันในหมู่บ้านละกันนะครับทุกคนนะ ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีแล้วก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าสถานที่ของเขาเนี่ยเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะสถานที่ที่เขาเข้าไปถ่ายให้เราหรือไม่ก็ผมเนี่ยหลุดเข้าไปแล้วก็ สถานที่ที่ ผมไม่ได้ไปเจอไร่นาของพวกเขานะครับนะ ก็ เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะป่าพวกเขาเนี่ยเหมือนกับว่าพวกเขารักษาผืนป่าเนาะ แล้วก็ไม่ใช่รักษาผืนป่าดิคือเขาไม่เบียดเบียนนะ สัตว์ป่าที่อยู่ที่นู่นนะเพราะว่าถ้าไม่มีป่าสัตว์ป่าก็จะไม่มีนะครับทุกคนนะ โอเควันนี้จะไปเยี่ยมแล้วก็จะไปหาพวกเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอาของฝากจาก เอฟ ซี เนี่ย มาให้ผมนะครับทุกคนวันนี้ผมจะไปให้พวกเขานะครับนะ เนาะถ้า เอฟ ซี ส่งมาให้ผมก็จะเอาไปแต่ถ้า เอฟ ซี ไม่ส่งมาให้ผมก็ วันสองวันผมจะไปหาพวกเขาครั้งนะครับทุกคนเพราะว่าการเข้าป่าหลายๆวันหลายๆครั้งติดต่อกันเนี่ยมันก็ทำให้ร่างกาย อ่อนเพลียเหนื่อยล้าดังนั้นแล้วมันก็เลยจำเป็นที่ต้องฟื้นฟูร่างกายนะครับทุกคนนะโอเคทุกคนผมไม่พูดเยอะแล้วดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลาเราเราจะเดินทางกันแล้วดีกว่านะครับ ทุกคนครับก็ตอนนี้ผมเนี่ยได้มาถึงแล้วนะ เออ ก้อนหินเนี่ยลื่นมากๆเลยนะพี่ๆ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะไม่รู้ว่าเขาออกมาหรือเปล่า ออกมาปุ๊บเราก็จะเรียกปั๊บเลย รออยู่ตรงนี้ก่อน โอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมจะรอตรงนี้ถ้าเขามาผมจะเรียกเลยนะครับ 哎呦，
啊？
哎呦，
嗯。
哎呦，
哎，做挂皮装的，
啊，
我要挂皮。
挂去，
那，
那了吗？那你不挂外个干嘛？
你走吧。
干嘛？就是很这里嘛。那那那那嘛，
你走吧。
别跑了吧？别跑的个，别跑了吧？这么了出来吗？这么了。别跑了吧？
嗯。
不办法。
那，那一块嘛，光这个没大了，他们嘛。
นี่หรอ ดูหนึ่งก่อนสิก่อน
对。
อ่ะ เจ๊อยู่มั้
对。
ก็ก็能录吧都，能录吧？
对。
หล่อไหมพี่พี่ <laughs> น้องเมวิเลีย
没，没那么无聊，
วิลลี่
就这个。
โชคดี ผมถามว่ากินข้าวเสร็จยังเขาบอกว่ากินข้าวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาของมาให้ เอฟ ซี ส่งมาให้อีฮานาโกอีฮาเป็นยังไงสบายบุดีว่า
แป๊บเดียวว่ะ
แม่แม่ อืม เอ
แป๊บเดียวว่ะ
เออที่เฮ็ดเป็นยังไงสบายบุดีว่า อีกไหมเนี่ย เอามีห่อหนึ่ง เอาของมาให้ ที เอฟ ซี มาให้ อันนี้ฟักทอง นี่
แป๊บเดียวว่ะ
อ่ะ แล้วก็ ของแม่เป้านะที่แม่เป้าให้มา แล้วก็ให้ผมเนี่ยมาส่งนะครับก็ไม่มีละหมดละ ของแม่เป้าเมื่อ เมื่อก่อนชุดหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ชุดหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ก็หมดลงแล้วนะครับ ก็ ขอบคุณแม่เป้าขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ นะแค่ทุกคนเข้ามารับชมก็ เป็นสิ่งที่ดีแล้วนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วนะ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวผมจะไปตั้งกล้องข้างบนก่อนนะทุกคนเพราะว่า ถือกล้องแบบนี้อาจจะ เมื่อยมือยังไงก็ไม่รู้นะครับทุกคนครับแล้วก็ทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศด้วยนะ
พวกฟ้าอายะ
ขวาดอลลาร์เว้นเออ เอาไปปลาใหญ่ให้นะ โอ้เดี๋ยวพักกามาได้ไปแล้วนะ คุณจะสปองที่นะพักกามาก่อน
นี่
อย่าให้หมอ ไม่เลยว่าเรื่องพักกามาไปเนี่ย
นี่มันเลย
นี่ไปเลย
อ๋อตีกันบุ
อ้อม
อ๋อดีกว่า
อ๋อเดี๋ยวอ๋ออย่า อ๋อคาตัวบัวเนี่ยสิเดียว ขอบขอบตีนะพี่พี่ พ่อจ้ะ ผมบอกมา
อ๋อดีกว่ามา
อืม พ่อชัว แบกกันเนาะอย่า
ได้
อืม
คือ
อืม อ๋อเลยอ่ะ
是吗？
อืม ได้ป่ะ เนี่ยเขาบอก นั่นนั่นน่ามา
那
ได้ป่ะ แต่ก็เนี่ยไปแล้ว เยอะมือเนี่ยสกอร์ที่นี่นี่เนี่ยไม่ไปเลยหมอ
那
ถ้าที่ผมให้น้องดาวยื่นกลับไปให้นะเขาบอกว่าเขาได้แล้วนะ เนี่ยไหนให้กูบ่า
กูว่า
ให้กูบ่า
กูเนี่ยแค่นี้บอลหรอ
ให้กูไม่ให้หรือเปล่า
对，大概这，那他他还我们开业。
อ๋อ เขาบอกว่าผ้ากำม้าของเขาเนี่ยยังไม่ขาดยังไม่เสียยังไม่เน่านะ เขาก็เลยต้องเก็บไว้นะครับทุกคน ยามที่ เหมือนกับจะใส่แค่ชุดเดียวนะ ถ้าไอ้ชุดหนึ่งเขาพังก็เขาก็จะเปลี่ยนชุดใหม่นะ มาแบบอ่ะ เชื่ออ่ะ อึ้งหมอ
我给你不那个。
เฮ้ยเชื่อ ไม่เชื่อหรอ
这个二毛阿呀，
ฮะ
呃，这个二毛阿呀。
เมื่อ แบบอ่ะแบบหมอ
我我都说二毛尿不，
เออ
但是。
พูดดูหน่อยนะ ผมไม่เคยกินนะอันนี้เป็นเมล็ดข้าวโพดนะที่เขาคั่วไว้ อืม น่าแบบอ่ะ
对。你看他爷了，
อะไร
你还是把这不把这不年对吧？
ก็บ้าแล้ว กลัวนะดิกันเนี่ย เขาถามว่ามานานไหนมานานแล้วเนาะ ก็ประมาณ แปดโมงเช้าเก้าโมงอะเนาะ ท้องฟ้าเหมือนก็ฝนจะตกลงมาหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน มาแบบอะ
哎，
แบบหมอ เมื่อกี้ตัวนั้นเนี่ยหรือเปล่า โอ้วันนี้กี่ห้องมันพอเลยว่า ว่า
那我们这样，
มา มันเบื่อ
你说啥？还有人说是我不吗？
นี่ป่ะ นี่ก็อย่า <laughs> ยายกันเนี่ยใช้ยัยเนี่ยบ้านแล้วเขาว่าค่ะ
那你看你阿叔对面耶了吧？
ฮะ
耶了吧？
แย่หรือเปล่า
那耶吧，那你去耶吧了。
ไม่อ่ะ ผมถามว่าเมื่อไหร่ผมจะเข้าไปใน หมู่บ้านของเขาได้สักทีก็ว่าอีกไม่นานแล้วอีกแป๊บนึงเลยรออีกแป๊บหนึ่ง เขาบอกว่ารออีกแป๊บหนึ่งนะ ถ้ารออีกแป๊บหนึ่งเนี่ยผมสามารถที่เข้าไปในเมืองของเขาได้นะ ก็ ถ้าเข้าไปได้เนี่ย อันดับแรกเลยผมต้องเอา power bank พลังงานพวกไฟฟ้าพวกนี้ต้องเอาไปนะ memory card ไฟ ไฟฉายมีด power bank memory card นี่ผมต้องเอาไปนะ เพราะว่าถ้าผมเข้าไปเนี่ยถ้าผมสามารถที่ถ่าย หมู่บ้านพวกเขาได้เนี่ยผมจะถ่ายแล้วก็ จะเก็บไว้เยอะๆนะครับพี่ๆนะ มันจำเป็นมากๆเลยพวกนี้ ไม่รู้ว่าจะมี ผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุน <laughs> ผมหรือเปล่า นะแต่ว่าก็มีแม่จานแล้วนะแม่จานซื้อ power bank มาให้ผมนะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย power bank เนี่ยเอาไปเยอะๆก็ดีนะ เพราะว่า เวลาเข้าไปเนี่ยกลัวว่าแบตจะหมดนี่ถ้าแบตหมดเนี่ย ไม่มีอะไรให้บันทึก power bank แล้วก็ memory card สำคัญมากๆเลยนะพี่ เพราะ memory card เนี่ยถ้าความจำเต็มเนี่ยมันก็ ถ่ายต่อไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเป็น power bank แบตหมด ก็ถ่ายไม่ได้แล้วนะครับ memory card กับ power bank นี่สำคัญมากเขาบอกว่าอีกไม่นานแล้วนะ เหลืออีกแป๊บเดียว เหลือแป๊บเดียวจะได้กลับไปหมู่บ้านแล้วนะครับ ใช่เขาบอกว่าจะได้กลับไปหมู่บ้าน ไม่รู้ว่ากลับไปหรือว่าไปเที่ยวนะแต่ว่าเขาบอกว่ากลับไปเดี๋ยวกินแล้วตัวว่าบัว เมื่อกี้บ้านแล้วตัวว่าบัว เขาบอกว่าต้องกลับไปในหมู่บ้านแล้วนะพี่ ไม่รู้ว่ากลับไปนี่ กลับกลับไปเพื่อกลับไปเที่ยวหรือว่า หรือว่าไปอะไรกันแน่นะ เขาก็กลับไปอยู่ ผมว่ามันน่าจะไม่ใช่หรอกกลับไปอยู่ น่าจะ กลับไปเที่ยวมากกว่า เอาไว้ในให้ทำมันละ
我这换出
ให้ทำปะอี
那阿他呀。
น่าทำปะ เขาบอกว่า ปลาเยอะมากแล้วก็ขึ้นมาเที่ยวนะ แล้วที่สำคัญเลยพี่สาวของเขาเนี่ย จะไม่ขึ้นมาแล้วนะครับพี่พี่ แล้วก็ก่อนคลิปก่อนที่แล้วนู่นเนี่ยถ้าใครได้ดูเนี่ยก็จะได้รู้นะ พี่สาวเนี่ย ซึ่งจะเป็นน้องสาวผมเองนะครับเขาบอกว่า เขาจะไม่ขึ้นมาแล้วเขาอยากเห็นหน้าผมแค่นั้นเองนะครับทุกคน เขาบอกว่าถ้าเจออาการอีกทีหนึ่งก็น่าจะเจอกันในเมืองบางบทหรือไม่ก็เมืองลาบเลหรือไม่ก็สถานที่ที่เขาอยู่นะครับแต่ว่าเขาจะไม่ออกมาให้ ผมเห็นอีกแล้วนะครับ เขาไม่ได้ทำผิดกฎอะไรแต่อย่างใดนะครับพี่ๆ เพียงแต่ว่าเขา ไม่ออกมาเขาจะมีธุระเพียงแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวไว้เจอกันในเมืองบางบทละกันนะครับ อ่า เขาไม่ได้บอกนะครับว่าผิดกฎหรือไม่ผิดกฎแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ผิดกฎนะครับ แล้วก็น้องจานสว่างก็บอกผมด้วยเหมือนกันนะว่า อีกไม่นานก็ได้กลับไปในหมู่บ้านแล้วนะซึ่งกลับไปนี่ ถ้ากลับไปเที่ยว ผมค่อนข้างที่จะไม่ซีเรียสแต่ถ้าคำว่า อีกไม่นานก็ต้องกลับไปในหมู่บ้านแล้วนี่ผมเนี่ยเริ่มคิด เริ่มคิดที่จะเครียดแล้วนะทุกคน คำว่าต้องกลับไปอีกไม่นานต้องกลับไปในหมู่บ้านแล้วหมายแสดงให้เห็นว่าผมเนี่ย เหมือนคล้ายๆเป็นคน ที่นู่นแล้วก็จู่ๆแล้วก็ต้องกลับไปอยู่ที่นู่นเลยนะครับทุกคนซึ่งไม่ได้กลับมาอยู่ในโลกมนุษย์อีกเลยนะ นี่แหละ เริ่มคิดแล้วเริ่มคิดแล้ว แต่ถ้าเขาบอกว่า กลับไปเที่ยว เขากลับไปเที่ยวอีกไม่นานก็ได้ไปกลับไปเที่ยวแล้วนี่ ยังว่าอย่าง แต่อีกไม่นานต้องกลับไปอยู่ในหมู่บ้านแล้วนี่เริ่มเครียดแล้ว ถ้าผมไม่ได้ลงคลิป เป็นเดือนสองเดือนเนี่ย ก็แสดงว่าผมน่าจะ กลับไปอยู่ในเมืองลับแลไม่ก็เมืองบางบท หรือไม่ก็ไปอยู่ในสถานที่เก่าที่ผมเคยจากมาหรือเปล่านะ ก็รอวันที่ผมได้ออกมาแล้วกันเนาะ แล้วก็ถ้าทุกคนได้ดูคลิปของผมเนี่ย ไม่ต้อง ไม่ต้องคิดมากนะครับว่าน้องเดชเนี่ยไม่เข้าไปนะจริงๆแล้ว ผมมีคลิปตุนไว้เยอะมากๆเลย กับเรื่องราวที่ผมมาถ่ายที่นี่นะ แต่ผมไม่ได้ลงไว้ เยอะมาก นับว่าเป็นเดือนสองเดือนได้เลยก็ว่าได้นะพี่ๆที่ตุนที่ผมตุนว่าไว้อะนะ เดือนสองเดือนไว้ ก็ได้นะ ซึ่งผมไม่ได้มาถ่ายก็ได้แต่ว่าผมมีคลิปตุนไว้ลงคลิปเก่าที่ผมตุนไว้ได้นะพี่ๆนะ ก็ เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ก็มีมากมาย ที่ทุกคนน่ะอาจจะได้ดู ได้ยังที่ทุกคนน่ะยังไม่ได้ดูแต่อาจจะได้ดูในอนาคตข้างหน้า นะ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมมีคลิปตุนไว้เยอะพอสมควรนะครับพี่ๆนะ แต่ถ้าผมหายไปก็ นั่นแหละ ก็ถือว่าผมน่าจะหลุดเข้าไปในเมืองบางบนเมืองลับแลพวกนี้แล้วแหละนะ ที่สำคัญเลยก็ power bank memory card พวกพลังงานไฟฟ้าต่างๆพวกเนี้ยถ้าจำเป็นมากๆถ้าผมเข้าไปเนี่ย นะ ใครใจดี ส่ง power bank มาให้ผม ก็ไม่รู้นะ
我是那还是回来关是挖不光，
ฮะ
那个是那还是关是挖不光的，
นั่นนครบาลเขาว่าบุญ
那比那他爸的嘛，
อ๋อข้าบ้านยังบ้านเล็กกว่า เขาอยากข้าบ้านค่ะ
那吧。
ไม่ยากหรอบ้า เขาบอกว่าอีกไม่นานแล้วนะพี่พี่ ปลาเยอะมาก ปลาเยอะจริงๆนะ
我不是有几个你你二呀。
เออ
那谁呀？
โอเค เดี๋ยวบักกี้แล้วค่ะหมอ
那
เดี๋ยวผมคิดว่าจะเดินทางกลับบ้านแล้วดีกว่านะพี่พี่ เดี๋ยว อย่างไรก็ตามเดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะ นะ ก็ของของฝ่ายใจ เอฟ เจ ก็ มาฝากพวกเขาหมดแล้ว ก็ หลังจากนี้ก็ต้องขอพักผ่อนกันไปก่อน นะพี่ๆนะ เพราะว่า ร่างกายผมเองก็ต้องการพักผ่อนนะ แต่ถ้าของ เอฟ ซี มานี่ผมก็ต้องมาอีก เพราะว่ามาให้พวกเขานะทุกคน ถ้าไม่ให้เขาเดี๋ยว เอฟ ซี ก็หาว่าผมไม่ได้มาส่งอย่างงู้นอย่างนี้นะ อ้าวเดี๋ยวไปที่กันทาลิคิวหมอไว้พบกันใหม่นะพี่ๆนะ กลับบ้านดีกว่า เออเทศนาที่ว่า อ่า อ่า
那进来了听我，
เออ
他来我。
แม่แม่ ก็อย่างที่ผมอธิบายนะครับว่า ผมเนี่ย ตอนนี้เริ่มเครียดแล้วเนาะเขาบอกว่าอีกไม่นานก็ได้กลับไปเข้าอีกไม่นานเนี่ย ก็ได้เข้าไปต้องกลับไปเข้าต้องกลับเข้าไปในหมู่บ้านแล้วนะ ซึ่งแสดงให้เห็นนะครับว่า เหมือนกับว่าผมต้องกลับไปอยู่ที่นู่นตลอดกาลเลยนะครับ นะแต่ถ้าเขาบอกว่าเอ็มไม่นานก็ได้ไปเที่ยวแล้วเนี่ยผมยัง ไม่ซีเรียสไม่เครียดแต่ว่าตอนนี้เริ่มเครียดแล้วนะทุกคน เหมือนยังไงก็ไม่รู้นะอ่ะก็เป็นว่า รอให้เป็นอนาคตแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะครับพี่ๆเนาะ โอเคเดี๋ยวผมคิดว่าจะเดินทางกลับบ้านแล้วดีกว่า ถ้าพี่ๆเพื่อนชอบคลิปวิดีโอของผมเนาะก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับพบกันใหม่นะครับ